สบายดีมื่อนี้มาใส่ตีนกระมองหรือว่าใส่ตีนกระยังวิธีการใส่ตีนกระมองกระยังหรือว่าใส่ตีนค้องมันก็คล้ายคือกันนั่นแหละพี่น้องมีหลายวิธีมีบางคนก็ใส่ไม่มีบางคนก็เอาเสื้อทักมาเฮ็ดเป็นคอดขีนกเขาแล้วก็ทักเข้าไปเลยแต่แต่วิธีของไผ่มันเนาะ มัดตีนติดใส่ก้นกระยังทางสองข้าง พยายามสอดเสื้อเข้าไปตามบางต่อที่ห้อสารนั้นสอดเข้าไปตามลายของมันแล้วเขาก็ดึงสอดเส้นที่สองเข้าไปได้แล้วก็ดึงวินระยะห่างประมาณ5เซนแล้วก็สอดเข้าไปอีก กินถึงปากของมัน เอามาเริ่มครอบกันเลยเอาเียมไม่ครอบมาแล้ว2อันครอบดันในหนึ่งอันครอบดันนอหนึ่งอันเอามาประกบใส่กันถ้าเอาถนัดขวาเขาก็ครอบไปเบื้องขวานี้แต่ว่าคอยถนัดเบื้องนี้ถนัดเบื้องซ้ายก็ครอบมาเบื้องซ้ายครอบไปเบื้องใดก็วิธีการคือกันพี่น,อน้อง เห่เส้นเสื้อคอบเข้าไปฮอบที่หนึ่ง่เข้าไปแบบนี้จุงเป็นวงไว้หน่อยหนึ่งแล้วก็แยน่เข้าไปฮอบที่สองฮอบที่สองนี้ก็เห็ดเป็นวงไว้คือเก้าแล้วก็เอาส้นเสื้อกันมาแย่เข้าไปทั้งสองวงมนนั้น ถึงสองหมุนเ่ยแล้วก็เอาปลายเส้นเชือกันเย่ออกมาข่างเบองนี้อีกแล้วห่าริ่มต้นดึงหอบที่หนึ่งที่ห่าสอดก่อนนั้นดึงหอบที่หนึ่งที่เ่าสอดก่อนนั้นให้มันแน่นแล้วดึงหอบที่สองดึงหอบที่สองที่ห่าสอดนี่แม่ดึงดึงให้มันแน่นแน่นแล้วค่อยดึงหอบที่สาม นี่เป็นหอบที่3ดึงเข้าไปเอาแปลง่ให้มันพับดึงเข้าไปสุดท้ายหอบที่4ทักหยักไว้อีกหอบที่4เป็นหอบสุดท้ายจะได้ประมาณนี้พี่นนองต่อไปก็เหตุคือกัน เจาะหูให้มันหล่มสายเสื้อที่ห่าทักนั้นแง่เ,เข้าไปหอบที่หนึ่งจงเป็นบ่วงไว้จนเป็นบ่วงไว้ประมาณหลมสองนิ้วมือแง่หอบที่สองเข้าไป ตามนี้จะแหน่ลอยไปตามข้างแหน่ลอยไปตามข้างแบบนี้หอบที่4นี่เอาขึ้นมาคัดไว้นี่สวยๆก่อ,อนจับไว้สัก้อนแล้วเฮากลับไปดึงหอบที่1ดึงหอบที่1ให้หมันแน่น ดึงหอบที่สองดึงหอบที่สองนี้ต้องให้แน่นแน่นพอเก้าดึงหอบที่สองไว้แล้วดึงหอบที่สามแบบนี้ดึงหอบที่3าที่หัวสอดไปทางข้างนั้นดึงหอบที่3าให้มันแน่นแล้วแล้วเอาส้นหอบที่สี่นี่เข้าไปในวงนั้นเราก็ดึง ได้ประมาณนี้พี่น้องเอาเฮ็ดแบบนี้ไปเรื่อยๆแต่ว่าขั้นตอนนี้เฮาได้ตืนไม่ไม่ครอบถือว่าให้มันทับหูส่วนตอกที่เฮาสานนั้นเป็นการม่วนให้มันงามตืมครอบเข้าไปอีก ไม่ม้วนครอบตัวในน้อยนี้เฮาได้เสียบสลับกันพี่น้องเอาเสียบส่วนของไม้ที่หนึ่งเข้าอยู่ในบ่อนที่เฮาทักตัวทำอิดไม้ที่สองเสียบบ่อนที่เฮาทักตัวที่สองไม้ที่สามเสียบบ่อนที่เฮาทักตัวที่สามลาเฮาทักไปหอดตัวที่สี่เฮาก็ม้วนเอาไม่น้อยที่เฮาเสียบตัวที่หนึ่งนั้นลงไปทักเข้าใส่น้ำ ทักไปห่อตัวที่ห้าเอาก็ม้วนเอาไม่น้อยที่เขาเสียบตัวที่สองนั้นเข้าไปทักใส่น้ากันทักเข้าไปห่อตัวที่หกเอาก็ม้วนเอาไม่น้อยที่เขาเสียบใส่ตัวที่สามนั้นทักเข้าไปน้ากันเหตุแบบนี้สลับเกี่ยวพันกันไปเรื่อยๆจนหอบไม่น้อยตัวที่อยู่หลังมุ่นั้นเขาจะต้องได้เอามันทักเข้าไปในตัวโตโนา ตัวที่ยังบวชหันหอดหอบมันนั้นห้ามเอาเข้าทักใส่น้ากัน เมื่อเขาทักคอบสำเร็จแล้วไม่น้อยสิ่นที่อยู่หลังหมู่นั้นเขาต้องนำมาแทกแล้วตัดเสียบเข้าตามตำแหน่งของมันแล้วเ,เอาไม่น้อยตัวที่สองนั้นมาตัดแล้วก็เสียบเข้าตามว่างให้ทือก,กับตำแหน่งของมัน ยันเข้าแบบนี้พี่นะ้องและตัวที่สามสุดท้ายเราก็มาแหลงปลายมันหน่อยหนึ่งเพื่อมันแทงเข้าง่ายแล้วก็เสียบเข้าตามว่างของมันมันเป็นระยะว่างของไพ่ของมันพี่นะ้องอันนี้ถือว่าครอบสําเร็จแล้วครอบปากระมองสําเร็จแล้วกระสิไดประมาณนี้พี่นะ้อง ตันนี้เฮามาใส่หูกระมองกระยังบ้านค่อยนยิยมเฮ็ดสมหูเด้อไข่ซีเฮ็ดสองหูหรือว่าเฮ็ด4ี่หูก็ได้คือกันมาเฮ็ดหูกระยังแบบง่ายๆพี่น้องสอดเสื้อเข้าไปสองห่อ ได้สองหอบแล้วอเอาดึงเสียวหูหน้อยหูใหญ่สัมใดเอาดึงได้แล้วเอาก็ทักเข้าไปแบบน,นี้สอดเสื้อเข้าไปในหูหูของมันแล้วก็ดึงกลับลงมาแบบน,นี้สอดเข้าไปก็ดึงกลับลงมาเข้าในว่างบ่วงของมันนะั้น สอดเข้าไปแล้วก็ดึงลงมาให้แบลงง่ายๆพี่นอ้อง จากนั้นเขาก็เอาส่วนเสื้อที่เหลือนั้นมาสอดเข้าเห็ดสายจ้องหูไว้หมายค็าว่าสายจ้องหูไว้เพื่อให้หูนั้นแข็งแรงทนทานบ่ให้ขาดง่าย จองหูไวแบบนี้พี่เนาะแล้วก็ตัดเสืออส้อคนออกสำเร็จแล้วใส่หูก็ะมองเรยว่าหูกระยังค่อยนิยมฮิตแบบหูแบบ,บ,บ,บบเสลียงไปงานง่ายกวัวกวนเอาตกสั่งสองสิ้นเลยตกสารสามสิ้นจะได้ความแข็งแรงต้องการหูตั้งก็ใส่แบบนี้ตั้งแบบนี้ถ้าต้องการหูนอนก็ใส่แบบนี้อันนี้ค่อยต้องการแบบเสลียง ได้คือกันพี่น้องเวลาเราไปซ่อนปลาหรือไปตึกกระดุ้งเราต้องได้ใส่สองห,หูกลางและหูข้างเพื่อจะได้คัดใส่เอวง่ายอันนี้เป็นคัดใส่เอว ถ้าใส่สองหูกุงข้ามกันเบีนใส่ไว้หาบหรือว่าไว้พายํำเร็จแล้วพี่น้องกระมองกระยังใส่ไวใส่พักใส่ป่าใส่หน่อไม้ใส่ไวไปเก็บเพ็ดใส่ไป่แงไข่หมดแดงใส่ได้หลายอย่างพี่น้องใส่ใส่กระติบเข้าใส่ขวดน้ำไปให้ไปนาใส่เผือกใส่มันได้ทั้งหมดพี่น้อง หากเห็นว่ามันเป็นประโยชน์ในครอบครัวได้เฮาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไมดเด้อยขอขอบใจ ส่งหูนี่ก็คัดเซวส่งหูนี่ใส่ใบพายหรือหาบซากับสิ่งอื่น